พุทธวจนะคือคำพูดของพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจริงทั้งหมด เป็นธรรมชาติ เป็นวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ได้ทั้งหมด แต่จะต้องเป็นในส่วนของคำพูดของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ส่วนที่แต่งขึ้นมาใหม่ อย่างบางเรื่องที่เราไม่เชื่อ ว่าจะเป็นจริงดังที่พระองค์พูดได้ไหม เดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กัน หมอจะใช้ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยที่เราจะต้องรู้เรื่องธาตุเนี่ยค่ะ ว่าร่างกายของคนเราแบ่งเป็น part ใหญ่ๆ คือ4ส่วน เป็น anatomy เหมือนกันแต่เป็น anatomy ที่เป็นรูปใหญ่ ภาพใหญ่ก็คือ กลับมาดูที่ร่างกายของเรา แพทย์แผนไทย เรียน ร่างกายประกอบไปด้วยธาตุทั้ง4คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ทำไมพระพุทธเจ้าบอกว่าการละนันทิการฝึกจิตฝึกสติเนี่ยจะต้องเอามาอยู่กับกายในตำแหน่งลมหายใจที่ดีที่สุด ลองมาพิสูจน์ดูนะคะ มาดูธาตุดิน ร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุดินเนี่ยมี20ส่วนตั้งแต่ผมเนี่ยค่ะ ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เอาจิตเนี่ยหรือความรู้สึกมาอยู่ในธาตุดิน1ใน20ส่วนเนี่ยตำแหน่งไหนได้บ้าง ไม่สามารถพิสูจน์ต่อค่ะ เหลืออีก3ธาตุคือธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำมี12ส่วน ตั้งแต่น้ำเลือดน้ำหนองน้ำมูกน้ำลายน้ำปัสสาวะรวมแล้ว12ส่วน เอาจิตหรือเอาความรู้สึกไปตั้งในธาตุน้ำในส่วนใดส่วนหนึ่งใน12ส่วนนี้ก็ไม่สามารถ ทีนี้มาดูธาตุไฟ ร่างกายมีธาตุไฟ4อย่างก็คือไฟที่ทำให้ตัวเราอุ่นนะคะ กับไฟที่ทำให้เราแก่คร่ำคร่า อีก2ไฟก็คือไฟย่อยอาหาร กับไฟที่ทำให้เราร้อนกระวนกระวาย ลองคิดดูว่าถ้าเราเอาจิตเอาความรู้สึกมาตั้งไว้ที่ธาตุไฟเนี่ยในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งใน4ธาตุนี้ก็ไม่สามารถ เหลือธาตุสุดท้ายคือธาตุลม ธาตุลมมีทั้งหมด6อย่าง มีลมขึ้นบนก็คือเช่นการเรอ ลมลงล่างก็เช่นการผายลม ลมทั่วกาย ลมทั่วกายนี่เดี๋ยวนี้ก็จะเรียกว่าระบบไหลเวียนโลหิต 3แล้วนะคะ 4 ลมในท้อง 5 ลมในไส้ ตำแหน่งสุดท้ายคือ อัสสาสะปัสสาสะวาตาก็คือลมหายใจเข้าแล้วก็ลมหายใจออก ลองดูว่าตำแหน่งนี้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเหมาะที่สุดดีที่สุด เราจับต้องได้รู้สึกได้ไหม ลองดูนะคะ ได้ค่ะ แล้วก็พอแค่หายใจเข้าหนึ่งวืด หายใจออกหนึ่งวืด ก็รู้สึกสบายมากจริงๆค่ะ